และนี่คือเรื่องราวของมหาวิทยาลัยกับการดูแลใจ ซึ่งในวันนี้นะคะได้รวบรวมเนื้อหาสาระสำคัญที่เข้าใจได้ง่ายๆ เอาไว้แบบนี้ค่ะ ทุกท่านคะ เรายังคงจำบรรยากาศในครั้งแรกที่เราก้าวขาเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้ไหม ในวันนั้นค่ะ มันมีหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ตื่นเต้น สนุกสนาน หรือว่าวิตกกังวลกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใหม่ๆที่อยู่รอบตัวของเรานะคะ จนทำให้บางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลได้ สังคมไทยในปัจจุบันค่ะกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งรีบ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และเรื่องของการแข่งขันนะคะ จนเป็นตัวเร้านะคะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเกิดความมีภาวะสุขภาพจิตอย่างน่ากังวลใจค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีการสำรวจข้อมูลชุดหนึ่งค่ะ เราพบว่าสุขภาพจิตของเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยมีปัญหาสูงกว่าทุกกลุ่มวัยเลย นั่นหมายความว่าส่งสัญญาณเตือนว่าเยาวชนบ้านเรานะคะกำลังมีปัญหาทางด้านความเครียด เสี่ยงซึมเศร้า และกำลังเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ กรมสุขภาพจิต เรามีบทบาทในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของประชาชนทุกคนทุกวัยค่ะ จึงไม่รีรอที่จะให้การช่วยเหลือคนกลุ่มนี้อย่างทันท่วงทีนะคะ เราจึงเริ่มเข้าไปสำรวจค่ะ ถึงความต้องการและสภาพปัญหาที่แท้จริงของมหาวิทยาลัย ซึ่งเราพบว่ามหาวิทยาลัยนั้นขาดในเรื่องของบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้านสุขภาพจิต ขาดงบประมาณ ขาดแหล่งระบบดูแลช่วยเหลือนักศึกษา และขาดโรงพยาบาลคู่เครือข่าย ดังนั้นค่ะ เมื่อเราทราบข้อมูลดังนี้แล้วนะคะ กรมสุขภาพจิตจึงได้จับมือกันกับกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมนะคะ เพื่อที่จะทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับหนึ่งขึ้นมา ภายใต้โครงการคู่เครือข่ายดูแลจิตใจ ก้าวสู่คนไทยคุณภาพ ซึ่ง เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเรามีการจุดเริ่มต้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่ง และในปีถัดมาค่ะ มีการขยับเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ ทั้ง เก้า แห่ง และในปีที่แล้วนะคะ ได้มีการขยับเข้าไปที่มหาวิทยาลัยภายใต้การกำกับดูแลของทปอ ทั้ง สามสิบหก แห่ง ครอบคลุมทั้งทั่วประเทศไทยค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะคะ ก็มีไว้เพื่อผลักดันให้เกิดการดูแลช่วยเหลือสุขภาพจิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยให้ครอบคลุมทุกแห่ง ข้อที่สองค่ะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยนั้น ได้รับการส่งเสริมป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพจิตอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ซึ่งจากผลลัพธ์จากการดำเนินงานนะคะ พบว่า นักศึกษาได้รับการคัดกรองสุขภาพจิตถึง หกหมื่นสองพัน รายค่ะ ซึ่งจากจำนวนนี้นะคะ ก็เป็นสามารถแยกเป็นกลุ่มสีเขียวนะคะ ที่เป็นนักศึกษากลุ่มปกติถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเป็นนักศึกษากลุ่มสีเหลืองค่ะ ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นนักศึกษากลุ่มสีแดงที่มีความเสี่ยงที่ต้องการได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนนี้นะคะ ในกลุ่มของสีเหลืองและสีแดงนั้นนะคะ เราได้ทำการดูแลช่วยเหลือเยียวยาจิตใจจนสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ถึงร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือความภาคภูมิใจของเหล่าชาวกรมสุขภาพจิตนะคะ ทุกเขตสุขภาพเลย ที่ได้ร่วมกันอย่างจริงจังในการที่จะดูแลช่วยเหลือนักศึกษามหาวิทยาลัยค่ะ จากตรงนี้นะคะ มันมีการดำเนินงานที่สำคัญนะคะ อยู่ที่จะทำให้การขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพจิตของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีคุณภาพและประสบความสำเร็จอยู่ หก ด้านด้วยกันค่ะ โดยด้านแรกนะคะ ด้านที่หนึ่ง เราต้องพัฒนาเชิงระบบเชิงโครงสร้างค่ะ เมื่อเรามี เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เป็นใบเบิกทางแล้วนะคะ เราก็ศูนย์สุขภาพจิต โรงพยาบาลจิตเวช สสจ นะคะ และโรงพยาบาลคู่เครือข่ายในเขตสุขภาพ จับมือกันแน่นค่ะ เข้าไปเคาะรั้วมหาวิทยมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อชี้แจงถึงแนวทางการดำเนินงาน และความสำคัญของปัญหาสุขภาพจิต ให้กับผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้รับทราบ มีการแบ่งบทบาทหน้าที่การดำเนินงานให้ชัดเจนค่ะ โดยที่มหาวิทยาลัยจะสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันและคัดกรองสุขภาพจิตนักศึกษา ส่วนสาธารณสุขนั้นค่ะ เรามีบทบาทสำคัญในการเป็นพี่เลี้ยงทางวิชาการนะคะ สนับสนุนวิทยากร แล้วก็สนับสนุนให้เกิดการเชื่อมต่อการส่งต่อนักศึกษาที่มีความเสี่ยงเข้าสู่ระบบการรักษาให้ทันท่วงที ด้านที่สองค่ะ เรามีการพัฒนาศักยภาพอาจารย์ที่ปรึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัย ให้มีความรอบรู้ทางด้านสุขภาพจิต ให้สามารถ คัดกรองสุขภาพจิต ใช้เครื่องมือสุขภาพจิตได้นะคะ ให้คำแนะนำปรึกษาเบื้องต้น และเมื่อพบนักศึกษาที่มีความเสี่ยง สามารถนำเด็กกลุ่มนี้เข้าสู่ระบบดูแลช่วยเหลือได้ ด้านที่สามค่ะ การพัฒนาศักยภาพนักศึกษานะคะ เรามีการ เสริมในเรื่องของทักษะชีวิตค่ะ ความเข้มแข็งทางใจ และสิ่งสำคัญนะคะ เรายังมีการ สร้างกลุ่มแกนนำนักศึกษานะคะที่จะสามารถสังเกตอาการเตือนแล้วก็ให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อนได้ในกลุ่มนักศึกษาของเขานะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีการดำเนินงานในข้อที่สี่ในเรื่องของการสร้างเครือข่ายนักสร้างสุขในมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งจะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนสื่อความรู้สุขภาพจิตให้ ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องทั้งในแอร์วอลและกาวอนะคะเราสื่อสารประชาสัมพันธ์ไปทั้งในช่วงเทศกาลของการประเมินสุขภาพจิตประจำแต่ละภาคการศึกษานะคะเราสื่อสารความรอบรู้การจัดการความเครียดนะคะเทคนิคต่างๆในการดูแลตัวเองตามเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่วาเลนไทน์สงกรานต์นะคะหรือลอยกระทงสิ่งเหล่านี้ค่ะเราขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องประการที่ห้าค่ะเรามีการเพิ่มช่องทางการเข้าถึงศูนย์ให้คำปรึกษาและโรงพยาบาลคู่เครือข่าย นำเรียนอย่างนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยในในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายๆที่ไม่มีศูนย์ให้คำปรึกษาในมหาลัยเลยนะคะแต่เมื่อ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ได้ดำเนินการนะคะมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความ ตื่นตัวอย่างมากในการที่จะดูแลสุขภาพจิตนักศึกษาของเขาเองนะคะจึงได้ มีการจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาในมหาลัยและมีอาจารย์นะคะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญโดยผ่านการเทรนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรอบรู้สุขภาพจิตการให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะคะหรือว่าการใช้เครื่องมือคัดกรองนะคะก็สามารถทำให้บุคลากรอาจารย์ที่ปรึกษาสามารถให้คำปรึกษานักศึกษาของเขาเองได้อย่างมั่นอกมั่นใจค่ะ ต่อมานะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น โรงพยาบาลคู่เครือข่ายหากว่ามีกรณีนักศึกษา walk in เข้าไปที่โรงพยาบาลก็จะมีการคืนข้อมูลเข้ามายังมหาวิทยาลัยค่ะว่าขณะนี้นักศึกษาของอาจารย์นะอยู่ในโรงพยาบาลเรากำลังให้การดูแลช่วยเหลืออยู่และเมื่อนักศึกษาจะดิชาร์จกลับบ้านค่ะก็มีการมีการส่งคืนข้อมูลให้กลับมายังมหาลัยเพื่อให้การเตรียมตัวดูแลนักศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ประการที่หกค่ะในเรื่องของการส่งเสริมทางด้านวิชาการนะคะตลอดระยะเวลาการดำเนินงานสามปีที่ผ่านมาค่ะเราได้พาเครือข่ายมหาวิทยาลัยนะคะเข้ามานำเสนอผลงานทางวิชาการนะคะรวมถึงรับรางวัลต่างๆมากมายในเวทีที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเวทีพชอระดับประเทศค่ะการประชุมสุขภาพจิตนานาชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้มหาวิทยาลัยนะคะเกิดขวัญและกำลังใจและมีความรู้สึกเป็นส่วนร่วมที่อยากจะเป็นเจ้าของที่อยากจะทำกิจกรรมนี้ต่อๆไปค่ะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะเมื่อพูดถึงการดำเนินงานสุขภาพจิตในมหาวิทยาลัยนะคะเราดำเนินการภายใต้หลักสามธรรมค่ะ ทำที่หนึ่งทำแล้วค่ะ เรามีการผลักดันให้เกิดการดูแลสุขภาพจิตในมหาวิทยาลัยทุกเขตสุขภาพ ทำที่สองนะคะทำอยู่นะคะคือเรามีการส่งเสริมป้องกันและเฝ้าระวังและติดตามบุคลากรและนักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ทำที่สามค่ะ ทำต่อนะคะ นั่นก็คือว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะคะ มีระยะเวลาการดำเนินงานถึง สิบ ปีนะคะ ในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏและเทคโนโลยีราชมงคล และภายใต้การดำเนินงานของ ทปอ นะคะ ก็มีระยะเวลาการดำเนินงานถึง ห้า ปีด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะยังคงรันวงการอย่างนี้ต่อไปอย่างยาวนานค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อพูดถึงงานสุขภาพจิตมหาวิทยาลัย เราทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ